Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground.
4, 3, 2, 1.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการ Dark Crime Story เรื่องราวคดีอาชญากรรมมืด ก่อนอื่น แอดขอออกตัวก่อนว่า เรามีจุดประสงค์นำเสนอข่าวในรูปแบบของเชิงสารคดี เพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง
5, 4, 3, 2, 1.
Mark Winger แผนการฆาตกรรมที่เกือบจะเนียน เขาบอกว่าเขายิงผู้บุกรุกหลังจากที่เขาพบว่าชายคนนั้นทุบตีภรรยาของเขาจนตายด้วยค้อน เมื่อมีผู้บุกรุกเข้ามาในบ้านของ Donnah Winger ในสปริงฟิลด์ รัฐอิลลินอยส์ ในฤดูร้อนปี 1995 คนสองคนจะเสียชีวิตจากการฆาตกรรมที่น่าเศร้าและไร้เหตุผล ทิ้งเพียงเด็กทารกไว้โดยไม่มีแม่ Mark Winger สามีของหญิงสาวถูกทิ้งโดยไม่มีภรรยาสุดที่รัก เพื่อเลี้ยงดูลูกสาวที่รับมาเลี้ยง อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่เกิดขึ้นความจริงต้องปรากฏ และจะถูกตั้งคำถามว่าเพราะเหตุใดกันแน่ เรื่องราวจะเป็นยังไง ขอติดตามชมได้ในรายการของ Dark Crime Story เรื่องราวคดีอาชญากรรมมืด ดอนน่า เอเลน บราวน์ เกิดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 1963 ที่ฟลอริดา ดอนน่าเป็นพี่สาวคนโตในผู้หญิง 3 คน เธอสวย ฉลาด และประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน เป็นช่างเทคนิคในห้องปฏิบัติการ เธอได้พบกับ Mark Winger วิศวกรนิวเคลียร์ และทั้งคู่ได้แต่งงานกันในพิธีดั้งเดิมของชาวยิว ในปี 1989 ไม่นานหลังจากที่พวกเขาแต่งงานกัน มาร์คก็ได้งานที่สปริงฟิลด์ รัฐอิลลินอยส์ และทั้งคู่ก็ได้ย้ายไปที่เมืองหลวง ดอนน่าทำงานที่โรงพยาบาลเมโมเรียลในสปริงฟิลด์ ดอนน่าและมาร์คดูเหมือนจะเป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบ และเขาก็ประสบความสำเร็จ มีบ้านที่ดี ทั้งคู่ต้องการมีบุตร แต่ต้องเสียใจเมื่อรู้ว่าดอนน่าไม่สามารถมีบุตรได้ ตามที่โชคชะตากำหนด เด็กวัยรุ่นให้กำเนิดทารกเพศหญิง ในโรงพยาบาลที่ดอนน่าทำงานอยู่ ในปี 1995 เธอกำลังมองหาครอบครัวที่จะมีความรักให้กับลูกเธอได้ ดอนน่าและมาร์คก็รีบคว้าโอกาสนี้ รับเลี้ยงเด็กในเดือนมิถุนายนปี 1995 ดอนน่าและมาร์ครับเลี้ยงเด็กทารกที่เขาตั้งชื่อว่าเบรีอลิซาเบธ ในเดือนสิงหาคมปี 1995 ดอนน่าพาทารกเบรีไปฟลอริดาเพื่อเยี่ยมครอบครัวของเธอ หลังจากการมาเยือนอันแสนวิเศษ พ่อแม่ของดอนน่าบอกลาเธอและหลานสาวของพวกเขา ในขณะที่พวกเขาขึ้นเครื่องบินกลับไปที่เซนต์หลุยส์ เซนต์หลุยส์อยู่ห่างจากสปริงฟิลด์โดยใช้เวลาขับรถประมาณ 2 ชั่วโมง เนื่องจากเธอมีลูกเล็กๆที่ต้องดูแล ดอนน่าจึงจ้างคนขับรถรับส่งเธอจากสนามบินไปยังบ้านของเธอ การเดินทาง 2 ชั่วโมงเต็มไปด้วยบทสนทนาที่แปลก และมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยของคนขับรถ ทำให้ดอนน่ารู้สึกหวาดกลัวในตอนนั้น ถึงแม้พนักงานขับรถจะส่งเธอจนถึงบ้าน โรเจอร์เกิดในปี 1967 ในรัฐอิลลินอยส์ และทำงานให้กับบริษัทขนส่งบัส เขามีประวัติความรุนแรงในครอบครัว เช่นเดียวกับความเจ็บป่วยทางจิตของเขา ระหว่างนั่งรถกลับบ้าน โรเจอร์มีพฤติกรรมต่อดอนน่าด้วยบุคลิกที่มีความน่ากลัว และขับรถที่หวาดเสียว ขับรถด้วยความเร็ว ดอนน่าจึงมีอาการที่อารมณ์เสียและกังวล แต่เธอก็กลับบ้านอย่างปลอดภัย โรเจอร์ไปส่งเธอที่บ้าน ซึ่งทำให้ดอนน่ากลัว เพราะว่าผู้ชายคนนั้นรู้ว่าเธอและลูกของเธออาศัยอยู่ที่ไหน ดอนน่าได้บอกกับสามีของเธอทันทีเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เธอเจอมา มาร์กอารมณ์เสียมาก และได้ร้องเรียนกับบริษัทขนส่งของโรเจอร์ โรเจอร์ถูกพักงานเนื่องจากการร้องเรียนจนถึงสัปดาห์หน้า
5, 4, 3, 2, 1.
หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ดอนน่าก็ได้รับโทรศัพท์ก่อกวนจากผู้ที่ไม่รู้จัก มาร์คสงสัยว่าพวกเขาน่าจะมาจากโรเจอร์ ดอนน่าบอกสามีว่าเธอกลัวมาก เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม ปี 1995 มาร์ควิงเกอร์ได้โทรแจ้ง 911 เขาอารมณ์เสียและตื่นตระหนกมาก ในน้ำเสียงของเขาซึ่งเห็นได้ชัด เขาได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาเพิ่งยิงผู้บุกรุกที่ได้ฆ่าภรรยาของเขา มาร์คอ้างว่าผู้บุกรุกคนนั้นได้ทำร้ายภรรยาของเขา เขาจึงตัดสินใจยิงที่หัว จากนั้นเขาก็บอกว่าเขาต้องวางสายแล้วนะ เพราะลูกสาวของเขากำลังร้องไห้ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ พบว่าดอนน่าวิงเกอร์อายุ 31 ปีนอนอยู่บนพื้น เต็มไปด้วยเลือดและมีค้อนอยู่ข้างๆเธอ เธอเสียชีวิตไปแล้ว และข้างๆของดอนน่าก็คือโรเจอร์แฮริงตัน วัย 27 ปี นอนอยู่ใกล้ๆ พบบาดแผลของกระสุนปืน 2 นัดที่ศีรษะ อย่างไรก็ตามเขายังมีชีพจร เจ้าหน้าที่ได้ถ่ายรูปไว้ในที่เกิดเหตุ และเร่งส่งโรเจอร์ไปที่โรงพยาบาล ซึ่งต่อมาเขาได้รับการประกาศว่าเขาได้เสียชีวิตลง
5, 4, 3, 2, 1.
เรื่องราวของ Mark Winger ในวันนั้น เขาอยู่ที่ชั้นล่างเมื่อเขาได้ยินเสียงบางอย่างที่ชั้นบน ขณะที่เขาเดินขึ้นบันได เขาพบทารกเบลีนอนอยู่บนเตียงเพียงลำพัง เขาเข้าไปที่ห้องครัว ซึ่งเขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนที่เขาไม่รู้จักใช้ค้อนทุบตีภรรยาของเขาอยู่ เขาเลยตัดสินใจยิงชายคนนั้นเข้าที่หัว เขาอ้างว่าชายคนนั้นยังส่งเสียงอยู่จึงยิงเขาอีกครั้งทันที แล้วโทรแจ้ง 911 เขาไม่รู้ถึงตัวตนของชายคนนั้น จนกระทั่งตำรวจบอกว่าเขาชื่อโรเจอร์แฮริงตัน ในเวลานั้นเขาอธิบายว่าโรเจอร์กำลังรังควานภรรยาของเขาอยู่ มาร์กก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่แอดได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ ตอนมาส่งดอนน่าที่บ้าน และในที่เกิดเหตุพบค้อนซึ่งเป็นอาวุธในบ้านนั่นเองของมาร์ค มาร์คได้อ้างว่าดอนน่าหยิบค้อนออกมาในวันนั้นเพื่อจะเตือนให้เขาแขวนรูปภาพ เจ้าหน้าที่ยังพบปืนอยู่บนโต๊ะ บนโต๊ะยังมีซองบุหรี่ และถ้วยกาแฟของโรเจอร์แฮริงตัน รถของเขาจอดอยู่หน้าบ้าน ในที่เกิดเหตุเต็มไปด้วยเลือดและแสดงให้เห็นว่ามีการต่อสู้อย่างชัดเจน ดอนน่าเสียชีวิตจากการถูกทุบที่ศีรษะอย่างรุนแรงจากค้อน ตำรวจคุ้นเคยกับโรเจอร์แฮริงตัน และรู้ว่าเขาชอบมีความรุนแรงและป่วยทางจิต ในที่เกิดเหตุดูเหมือนจะสนับสนุนการให้การของ Mark Winger เกี่ยวกับเหตุการณ์ในเดือนสิงหาคมนั้น และต่อมาภายใน 48 ชั่วโมง คดีก็ถูกปิดลง พวกเขาถือว่าโรเจอร์เป็นผู้กระทำความผิดในคดีนี้ และได้เคลียร์การกระทำผิดฐานฆ่าผู้อื่นของมาร์คเนื่องจากรู้สึกว่าเขากระทำเพื่อป้องกันตัว และเชื่อว่ามาร์คทำหน้าที่ปกป้องดอนน่าอย่างที่สุดแล้ว ฟังดูแล้วเหมือนเรื่องราวจะจบลงนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่เลย ยังมีอะไรที่ซับซ้อน ยังมีอะไรที่น่าสนใจและติดตาม
5, 4, 3, 2, 1.
ความหายนะของการเสียชีวิตของดอนน่าเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อสำหรับครอบครัวของเธอ แต่ครอบครัวดอนน่าก็พยายามที่จะสนับสนุนมาร์คและเบลีที่อาศัยอยู่ในฟลอริดา มีเพียงสิ่งเดียวที่เขาให้ได้ก็คือเพื่อสนับสนุนมาร์ค ครอบครัวดอนน่าแนะนำให้มาร์คจ้างพี่เลี้ยงเพื่อช่วยดูแลลูกบุญธรรม มาร์คได้จ้างรีเบคก้าซีมิก ครอบครัวดอนน่าก็โล่งใจ ที่รีเบคก้าห่วงใยเบลลี่และมาร์คอย่างแท้จริง ไม่นานทั้งสองก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน และไม่นานรีเบคก้าก็ได้ตั้งท้องขึ้นในปี 1996 จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ย้ายหนีไป และขายบ้านที่มาร์คและดอนน่าเคยใช้ร่วมกัน พวกเขาได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศและมีลูกด้วยกันอีก 3 คน ในปี 1996
5, 4, 3, 2, 1.
และในตอนนั้น ตอนที่ Mark Winger เขาจะได้ย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศ ผู้สืบสวนยังจำได้ว่า Mark Winger แวะมาหาเขาที่สถานีตำรวจและขอปืนของเขาคืน ฉันแค่รู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ นักสืบกล่าว นักสืบรู้สึกว่าคดีนี้ปิดลงแล้ว Mark Winger เองก็ถือว่าเป็นวีรบุรุษในท้องถิ่นนี้ไปแล้ว จึงไม่ติดใจและคาใจอะไรในคดีนี้ จนกระทั่งเริ่มมีเบาะแสใหม่เกิดขึ้น คดีนี้จึงถูกรื้อคดีขึ้นมาใหม่ เพื่อเปิดเผยหลักฐานใหม่ที่จะได้เปลี่ยนมุมมองคดีนี้ คดีนำไปสู่การพิจารณาอีกครั้งที่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่รวบรวมมาเพื่อตัดสินว่าโรเจอร์มีความผิดในการเสียชีวิตของดอนน่าหรือไม่ นอกจากนี้ยังนำไปสู่พยานที่กล่าวหา Mark Winger พยานคนนั้นคือดีแอน ดีแอนได้บอกกับนักสืบในปี 1999 4 ปีหลังจากดอนน่าเสียชีวิต ว่าเธอมีความสัมพันธ์กับ Mark Winger ในขณะที่ดอนน่าเสียชีวิต เธออ้างและกล่าวว่ามาร์คได้พูดแก่เธอหลายครั้งว่าจะดีกว่าไหมถ้าเธอเสียชีวิตไป ดีแอนอ้างว่าเขาพยายามชักชวนให้เธอช่วยฆ่าดอนน่าโยนความผิดให้กับโรเจอร์ มาร์คบอกกับดีแอนว่าเขาต้องพาผู้ชายคนนี้เข้าบ้าน ซึ่งในตอนนั้นดีแอนเชื่ออย่างเต็มที่ว่า Mark Winger ได้ฆ่าดอนน่า ดีแอนบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ความรู้สึกผิดของเธอที่เธอรู้สึกนั้น การรักษาความลับของเขาได้ส่งผลกระทบจิตใจและอารมณ์ของเธอทำให้เธอต้องตกต่ำในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ดอนน่าเสียชีวิตไป จากนั้นผู้เชี่ยวชาญก็ดูหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ภาพถ่ายโพลารอยด์ที่ถ่ายในขณะที่เกิดเหตุอาชญากรรม แสดงให้เห็นความไม่สอดคล้องเป็นอย่างมาก ร่างของโจแอนนอนหงายอยู่ในมุมที่สอดคล้องกับที่มาร์คบรรยายถึงฉากนั้น เป็นไปไม่ได้ที่โรเจอร์จะทำร้ายดอนน่าในเวลาที่เขาถูกยิง โดยอ้างอิงจากการล้มของเขา นอกจากนี้โรเจอร์ไม่ปรากฏมีเลือดของดอนน่าติดอยู่กับตัวเขาเลย ซึ่งสิ่งที่มาร์คได้บอกมานั้น มันไม่สอดคล้องกับการทำร้ายบ้าคลั่งด้วยค้อน หลักฐานเลือดที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายของดอนน่ายังชี้ให้เห็นว่าโรเจอร์ไม่สามารถเป็นผู้ทำร้ายได้ อย่างไรก็ตามเสื้อผ้าของมาร์คในวันนั้นที่ถูกฆาตกรรม แสดงให้เห็นรูปแบบของการกระเซ็นของเลือดอย่างสม่ำเสมอบนเสื้อเขา แต่ที่ร่างกายเสื้อผ้าของโรเจอร์กลับไม่มีเลือดของดอนน่าติดเลยแม้แต่นิดเดียว และมีการตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมในการดูคดีครั้งนี้ครั้งที่2 พบบันทึกย่อในรถของโรเจอร์ที่มีชื่อของ Mark Winger อยู่ในบันทึกนั้น เวลา 4:30 น.และที่อยู่ของวิงเกอร์ถูกเขียนไว้ดูเหมือนว่าเขากำลังเตือนตัวเองถึงการนัดหมาย ในตอนนั้นของข้อมูลบันทึกพบอาวุธหลายชนิดในรถของโรเจอร์ และตอนในเกิดเหตุตอนนั้น บุหรี่และถ้วยกาแฟของโรเจอร์ถูกวางไว้อย่างไม่ผิดปกติใดๆบนโต๊ะในครัวในวันที่เกิดฆาตกรรมด้วย ซึ่งในวันเกิดเหตุตอนนั้น Mark Winger ก็ได้ตอบกับตำรวจว่าซองบุหรี่นี้และถ้วยกาแฟนี้เป็นของโรเจอร์ ในข้อมูลนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้บันทึกไว้ในรายการด้วย จากคำให้การของโรเจอร์ในตอนนั้น ในตอนนี้ตำรวจเชื่อว่า Mark Winger ได้ล่อลวงโรเจอร์ให้ไปที่บ้านในวันที่เกิดเหตุ เมื่อตรวจสอบคดีตำรวจพบว่าเพื่อนบ้านที่ระบุ เธอได้ยินเสียงปืนในวันนั้น แต่ระบุว่ากระสุน2นัดห่างกันอย่างน้อย 5 นาที เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบการโทร 911 และชี้ให้เห็นว่ามาร์คอธิบายถึงเหตุการณ์วันนั้นว่ายิงกระสุนใส่หัว1นัด แต่ไม่ได้ระบุว่าตอนนั้นยิงกระสุนไป2นัด อย่างไรก็ตาม ระหว่างการโทรหาเจ้าหน้าที่ตอนนั้น ฟังจากการบันทึกไฟล์เสียงแล้ว จะได้ยินชายคนหนึ่งครางอยู่เสียงเล็ดลอดมาในสาย ก่อนที่มาร์คจะวางสาย แล้วอ้างว่าเพื่อจะขอไปดูแลลูกสาวที่กำลังร้องไห้ของเขา แต่ไม่ได้ยินเสียงทารกเล็ดลอดออกมาเลยในตอนนั้น ได้ยินเสียงเพียงชายร้องครวญครางเบาๆดังเข้ามาในสาย ตำรวจสันนิษฐานว่ามาร์ควางสายโทรศัพท์ก่อน หลังจากที่รู้ว่าโรเจอร์ยังมีชีวิตอยู่ แล้วจึงยิงนัดที่2ในขณะที่รถพยาบาลกำลังจะเดินทางมาถึง ในปี 1999 คดีแพ่งต่อบริษัทขนส่งถูกยกฟ้อง ตามข้อมูลใหม่ที่เมเกอร์วิงเกอร์เคยสั่งฟ้องบริษัทไว้อยู่ ภายใต้ความสงสัยของสาธารณชน เขาถูกบังคับใช้กฎหมายในข้อหาฆาตกรรมภรรยาของเขา ผู้สืบสวนสอบสวนของคดีนี้ต้องสร้างคดีที่หนักแน่น ดังที่พวกเขาเคยประกาศกันไว้ว่าให้มาร์คเป็นผู้บริสุทธิ์ในการกระทำผิด ซึ่งใช้เวลาจนถึงปี 2001 และด้วยความร่วมมือของดีแอนและไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงของดีแอนในคดีอาชญากรรมนี้ ดังนั้นอัยการจึงตกลงที่จะให้ยกเว้นคดีของเธอสำหรับการให้การของเธอเกี่ยวกับ Mark Winger คุ้มครองเธอเป็นพยานสำคัญ
5, 4, 3, 2, 1.
ในเดือนพฤษภาคมปี 2002 Mark Winger ในที่สุดก็ไปขึ้นศาลในคดีฆาตกรรม Donnah Winger และโรเจอร์ ดีแอนได้ให้การว่ามาร์คต้องการออกจากชีวิตแต่งงานของเขา และบอกกับเธอว่าเขาจะลวงล่อให้โรเจอร์ไปที่บ้านเพื่อใส่ร้ายเขา หลักฐานทางนิติเวชแสดงให้เห็นว่ามาร์คอยู่ใกล้กับดอนน่าเมื่อเธอถูกทำร้ายน่าจะเป็นฝีมือของมาร์คมากกว่าที่เป็นผู้ทำร้ายเธอ เขาวางแผนสังหารภรรยาของเขา เขาโทรไปหาโรเจอร์เพื่อหลอกล่อให้เข้าไปที่บ้านว่ามีแนวโน้มที่จะยุติข้อพิพาทที่ทำให้โรเจอร์ต้องถูกพักงานและอาจจะตกงานได้ โรเจอร์ปรากฏตัวที่บ้านของวิงเกอร์และถูกมาร์คยิงเข้าที่ศีรษะ เมื่อได้ยินเสียงปืน ดอนน่าก็เข้ามาในห้อง และมาร์คก็โจมตีเธออย่างรุนแรงด้วยค้อน จากนั้นเขาก็กด 911 แต่ระหว่างการโทรนั้นรู้ว่าโรเจอร์ยังมีชีวิตอยู่ เขาจึงวางสายและยิงโรเจอร์อีกครั้ง จนรอเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุ
4, 3, 2, 1.
เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน ปี 2002 มาร์ค วิงเกอร์ ถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีฆาตกรรมของโรเจอร์และดอนน่า เฮเลน เฮลิงตัน แม่ของโรเจอร์ กล่าวว่า เรารู้ว่าโรเจอร์เป็นผู้บริสุทธิ์ และในที่สุดเราก็ได้รับการพิสูจน์แล้ว ครอบครัวของโรเจอร์รู้สึกดีที่ได้รับการพิสูจน์ เนื่องจากลูกชายของพวกเขาไม่ถือว่าเป็นฆาตกรอีกต่อไป แต่เขากลับกลายเป็นเหยื่อ ครอบครัวของดอนน่าดีใจเช่นกันที่ได้รับความยุติธรรม แต่เสียใจที่รู้ว่ามาร์ค วิงเกอร์หลอกลวงพวกเขาอย่างมาก มาร์คถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีทัณฑ์บน ในส่วนของรีเบคก้าภรรยาคนใหม่ของมาร์คก็เลี้ยงลูกของเธอเองทั้ง 4 คน โดยเปลี่ยนชื่อและนามสกุลเธอหย่ากับมาร์ค แต่ยังรักษาความสัมพันธ์กับครอบครัวของดอนน่ารวมถึงเบรีด้วย อย่างไรก็ตามเด็กๆล้วนแล้วมีแต่คนเป็นหนุ่มสาวที่ประสบความสำเร็จในโลกใบนี้ พวกเขาเติบโตขึ้นมาโดยที่พวกเขาไม่ได้ติดต่อกับพ่อเขาอีกเลย มาร์ค วิงเกอร์ถูกตั้งข้อหาอาญาอีกครั้งในปี 2006 คราวนี้เขาพยายามจะจัดการฆาตกรรมอีกครั้ง โดยจ้างวางแผนจากศูนย์ราชทัณฑ์ปอนเตียก เขาพยายามที่จะฆ่าดีแอนในฐานะพยานที่ให้ร้ายเขา วิงเกอร์ถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาเหล่านี้ และต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต เพิ่มอีก 35 ปี มาร์ค วิงเกอร์จะตายหลังลูกกรงในวัยชรา หากไม่ใช่เพราะความโลภของมาร์คในการยื่นฟ้องคดีแพ่งบริษัทขนส่งเพื่อค่าชดเชย ก็เป็นไปได้ว่าที่ดอนน่าและโรเจอร์อาจจะพบกับความยุติธรรม มาร์คเป็นคนฉลาดและน่าเชื่อถือมากในตอนนั้น แต่หลักฐานที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลังและความเย่อหยิ่งของตัวเองทำให้เขาได้รับความยุติธรรมในที่สุด นี่เป็นกรณีการหลอกลวงที่โหดร้ายที่วางแผนให้เหยื่อกลับกลายเป็นฆาตกร ส่วนตัวเองนั้นกลับกลายเป็นฮีโร่ผู้ปกป้องภรรยาและลูกสาว คดีนี้ก็เกือบจะเนียน ถ้าไม่ได้ดีแอนเข้ามาให้การเพิ่มเติมในความลับที่เธอปกปิดมานาน
5, 4, 3, 2, 1.
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 7 อย่างไรก็ตามเพื่อนๆร่วมสนุกนะคะ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้ และอย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยสำหรับ
Hey ladies, drop it down.
EP นี้สวัสดีค่ะ
Just wanna see you touch the ground.